เรียนพิเศษของโลดเส้นหมี่ต้มยำ
สวัสดียามเที่ยงเด้อพ่อแม่พี่น้องปองปายนะสุขุทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวนำกันพ่อแม่พี่น้อง
จ้าจ้าจ้า
เขามาครัวคือเก่ามาเนี่ยเนาะ
ขามันเริ่มจะพิเศษยังอีก เอาอะไรอ่ะเส้นหมี่ไก่ต้มยำ
ก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวไก่เนาะ
ทำครัวเส้น
น้ำซุปซี่โครงไก่ อันนี้ก็ลูกชิ้นเนาะลวกเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เป็นน้ำลวกเส้น ต่อไปก็เป็นเส้นหมี่วะ
เส้นหมี่ของเจ้ามีน้ำใส
เส้นหมี่ต้มยำ
เอาต้มยำมีน้ำใส
ต้มยำต้มยำ มาแซ่บๆเหมือนกันพ่อแม่พี่น้อง ยามเที่ยงๆเนาะ แล้วก็ ไก่ตุ๋นก็มีเนาะไก่ตุ๋นก็แต่ว่าไก่ตุ๋น
จ้ามาจ้า พี่ตักโครงไก่ให้หน่อยค่ะสองโครง
ไก่ตุ๋นไก่ตุ๋นพ่อ นี่ก๋วยเตี๋ยวเนาะก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ ต้มยำพ่อแม่พี่น้อง ลวกผักใส่หน่อยนะหลายๆ
เอาผักหลายๆ จ้ากินแต่ผักเลี้ยงง่ายเนาะ ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆยามเที่ยงพ่อแม่พี่น้องซดน้ำฮ้อนๆ มากินนำกันเด้อ นี่ครับผม เผ็ดๆไปเลย
เกินไปไหม เกินปุยมุยอ่ะ